เราคืออันตาหักใช่ไหม
อ้าวพี่ หนูเพิ่งมาก็ว่าหนูดังหักแล้วเหรออะไรเนี่ยเพิ่งจะมาเจอกันวันแรกเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเพิ่งจะมาเจอกันเนี่ยมาว่าหนูดังหักเพิ่งจะมาเจอกันเนี่ยมาว่าหนูดังหักพี่ดูเพื่อนพี่ดิ
เอา เอา เนี่ย
เคลียร์ดิล่ะ
มึงว่าอหย่างมึงว่าหนาฮัก
อันอธิอธิบาย
เขาบอกว่าตาดังหักดังหักเมื่อกี้เนี้ย
บ่บ่ตาหัก เอาตาหัก
หนาฮัก
เขาบอกว่าตา
บ่บ่ตาหัก
ดังหักดังหักเมื่อกี้เนี้ย
เอาตาหักแหม
ดังหัก
ตาหัก
ตาหักอธิบายเราดู
ก็อ๋ออย่างสิอีหลาเขาว่าอีหลา เป็นตาน่ารักน่ารัก ภาษาอีสาน
อ๋อเออ
เป็น
น่ารัก
ตาฮักอ๋อตาฮักแปลว่าน่ารัก
น่ารัก งาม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 
มึงก็ใจร้อน
พี่ก็ไม่พูดให้เคลียร์
เออตาหักตาหักโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นลูกนี่งามบ่เห็นปะนี่น้องสาวน้องสาว
งาม
อืม
เออก็บอกเรื่องเสนอเข้ากับไข่เนี่ยเหรอเนาะเข้ากับไข่เนี่ยเหรอเนาะ
อืมประมาณนี้ เนาะ
อ้าวพี่ ก็ไม่มีใครแน่หรอกตอนเนี้ยหนูแน่คนเดียวอะมาดิ ก็ได้นะ
เอาเอา
เอา
ก็มาดิพี่ตัวตัวได้นะพี่
เอาเนี่ย
มึงเป่าอหย่าง
เห็นหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเลยหนูก็ไม่ได้กลัวใครนะ
เนี่ยได้ข่าวว่าอันญาติพี่น้องเฮียสิมาที่ไสบ่
อ๋อบีโบ มาจากสระบุรีคนกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพบ่
อืม
มาย่ำไหนล่ะเฮีย
อืม
มาย่ำไหน
อีกจักหน่อยเนี่ยละเห็นว่าโทรมาบางหันเนี่ยว่าอยู่หน้าปากซอยแล้วประมาณเนี่ยละ
อ๋อ อ๋อน่าสิมาเหรอมั้งมาไป
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยเรา
โอ้มามา
ครับ
ก็ยิ้ม
มารยาทดี
สวัสดีครับสวัสดีคนครับสวัสดีคนครับ
มารยาทดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
มาเฮียเราคืออันตาหักใช่ไหม
อ้าวพี่ หนูเพิ่งมาก็ว่าหนูดังหักแล้วเหรออะไรเนี่ยเพิ่งจะมาเจอกันวันแรกเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเพิ่งจะมาเจอกันเนี่ยมาว่าหนูดังหักพี่ดูเพื่อนพี่ดิ
เอา เนี่ย
เคลียร์ดิล่ะ
มึงว่าอหย่างมึงว่า
อันอธิอธิบาย
หนาฮัก
เขาบอกว่าตาดังหักดังหักเมื่อกี้เนี้ย
บ่บ่ตาหัก เอาตาหักแหม
ดังหัก
ตาหัก
ตาหักอธิบายเราดู
ก็อ๋ออย่างสิอีหลาเขาว่าอีหลา เป็นตาน่ารักน่ารัก ภาษาอีสาน
อ๋อเออ
เป็นน่า
น่ารัก
ตาฮักอ๋อ
รักงามงาม
ตาฮักแปลว่าน่ารัก
งามงาม
มึงก็ใจร้อน
พี่ก็ไม่พูดให้เคลียร์
เออ ตาหักตาหักโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นลูกนี่งามบ่เห็นปะนี่น้องสาวน้องสาว
งาม
อืม
เออก็บอกเรื่องเสนอเข้ากับไข่เนี่ยเหรอเนาะไข่เนี่ยเหรอเนาะ
อืมประมาณนี้ เนาะ
อ้าวพี่ ก็ไม่มีใครแน่หรอกตอนเนี้ยหนูแน่คนเดียวอะมาดิ ก็ได้นะ
เอาเอา
ก็มาดิพี่ตัวตัวได้นะพี่
เอาเนี่ย
มึงเป่าอหย่าง
เห็นหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเลยหนูก็ไม่ได้กลัวใครนะ
เอา
มาพี่
เอาเอาเนี่ย
มา ลุกมาเลยโห
น้องเจ้าคือเป็นแนวนั้น
อีหลาอีหลา
พูดขนาดนี้ลุกมาเลย
เอาเอาเอา
ใจเย็นใจเย็น
ลุกมา
เอา
ใจเย็น
เอา
ลุกมา
ใจเย็น
เอาเอาเอา
มาดิ
ใจเย็นใจเย็น
เอาฟังก่อนดิฟังก่อนฟังก่อนเอาเนี่ย
ลุกมาดิ
ว่าหันมึงว่าไว้หยัง
เอาเขากับใครแน่ว่าซั่น
ใครแน่ใครแน่ก็หนูแน่หนูแน่ตรงเนี้ยหนูแน่ที่สุดแล้วมา
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยเขาว่าใครแน่ก็คือว่า เออใครแน่ค่อยยังชั่ว
วันยังชั่วภาษาอีสานคนชั่วมึงนี่ก็ใจร้อน
เออ ก็หนูเป็นคนภาคกลางพี่ก็พูดให้เคลียร์สิคะ
เนี่ยแหละมันเป็นเป็นคนแบบใจใจร้อน
โอ้ติ
โทษที
ใจร้อน
โอ้
นะคะพี่โทษทีนะ
แต่ว่า สุดๆแล้วในซอยบ่มีผู้ใดกล้ายุ่งเลย
ตายแล้วว่าอยู่บ่มีไผกล้า
โทษทีนะคะพี่
อืมบ่มีผู้ใดกล้าดอก
ขอโทษค่ะพี่
ตายแล้วเท่านี้
ใครดัง
เลือดไหล
ใครดัง
ใครดัง
เออ
หนูดัง
ไม่ดังไฟอยู่ตรงนู้น
หนูว่าดังตอนเนี้ยพี่
นั่น
แน่ด้วยตอนเนี้ยปะล่ะทั้งแน่ทั้งดังเลย
นั่นเห็นบ่
ก่อไฟ
หน้าหักด้วย
ดังหักด้วย
หน้าหักนั่น
พี่นั่นแหละ
นั่น
พี่นั่นแหละพี่ว่าหนูเนี่ย
ก่อน